สนให้บรรพชน และแขกที่มาเยี่ยมเยียนจังหวัดสกลนครที่ได้สัมผัสถึงเมืองแห่งสามธรรม พระธรรมคำสอน ธรรมชาติที่สวยงาม ปราสาทผึ้งที่เป็นวัฒนธรรมแห่งเดียวของจังหวัดสกลนคร การท่องเที่ยวย่อมมีของฝากและผ้าคามพี่น้องที่สวมใส่มื้อนี้คือความภูมิใจของคนจังหวัดสกลนคร
ขอบคุณครับสำหรับน้องพิชยาหมายเลข12ครับ ต่อเนื่องกันที่หมายเลข13น้องปทุมทิพย์
สำหรับจังหวัดนครปฐมนะคะ หลายๆ คนจะคิดถึงองค์พระปฐมเจดีย์แต่วันนี้ค่ะเพราะนครปฐมของเรามีแม่น้ำท่าจีนนำเรียกซึ่งนำเสนอตลาดน้ำวัดลำพญาค่ะ เกษตรกรยังคงพายเรือข้ามฟากและขายสินค้าเกษตรที่พวกเขาได้ตั้งใจผลิตนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกๆคนค่ะ ไปอิ่มเอมกับอาหารอร่อย และอิ่มใจกับบรรยากาศที่แสนดีขอบคุณค่ะ
หมายเลข13นะครับคุณปทุมทิพย์ครับต่อเนื่องกันที่หมายเลข14น้องภัทราพรครับ
เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนจัดขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัย และพระนางจามเทวีปฐมกษัตรีแห่งหริภุญชัย ก้านภูอยากเชิญชวนทุกคนไปเที่ยวจังหวัดลำพูนเยอะๆนะคะ เพราะว่านอนลำพูน1คืน อายุยืน1ปีขอบคุณมากค่ะ
ต่อเนื่องกันที่หมายเลข15ครับคุณอภัสราครับ
พี่น้องเอ๋ยลมฝนพัดมาหัวใจเศร้า ชัยภูมิเฮายินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง ทุ่งดอกกระเจียวอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ตระการตาตะการทุ่งอุทยาน ดั่งดินแดนทุ่งบัวสวรรค์ น้องตาลอยากขอเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดชัยภูมิไปหยิบหมอกหยอกดอกกระเจียว ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปแล้วนะครับครึ่งทาง15สาวงามครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นหมายเลข16ถึง